สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีอีกครั้งนะจ้าเนาะ มื้อนี้เอสิไปบ้านพี่คนรู้จักสนิทกันนี่ล่ะ เพิ่นชวนไปกินข้าวเนาะจ้า เอกะไปกินข้าว ไปเล่น ไปคุย บ่ได้พ้อกันโดนเติบ โดนเติบแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้เนาะจ้า เอก็มีอัปเดตบางอย่างของการใช้ชีวิตในเดนมาร์กเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตบางอย่างในการใช้ชีวิตว่าติ คือว่าจั่งซั้น สำหรับผู้ขับขี่ใช้รถใช้ถนน สำหรับ ก็เลยอยากมาอัปเดตให้ฟังเนาะจ้าว่า บางคนก็สิว่า อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะจ้าพี่น้อง อยู่เมืองนอก ป๊าด เป็นตาดี เป็นตารวย เฮ็ดเงินเฮ็ดงาน นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เอสิมาเว้าสู่ฟังว่า แม่นอยู่เด้พี่น้อง ค่าครองชีพอะ ค่ารายได้เขาสูงมาก พี่น้องจ๋า รายได้ของฝรั่งหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศ รายได้เขาสูงอีหลีพี่น้อง แต่ค่าครองชีพก็สูงบ่แพ้กันจ้า บัดนี้เอสิมาอัปเดตให้ฟังเรื่องใหม่ล่าสุดเลยของเดนมาร์กเนาะ เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน หรือการ เขาเอิ้นหยังล่ะ เกี่ยวกับเอกสารพวกที่เฮาถูกปรับแหมจ้า ค่าธรรมเนียมเนาะ ใช้คำว่าค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมของเดนมาร์ก สมมุติเนาะจ้า อันนี้เอสิมาเว้าย่อๆ คร่าวๆ ให้ฟัง สมมุติเอจอดรถโดยที่บ่ได้ตั้งเวลา จอดรถซื่อๆ พี่น้อง จอดรถหม่องที่เขาแบบว่ากำหนด บางหม่องเขาก็สิห้ามจอดห้ามหยังดอก เอาเป็นจอดรถนั่นล่ะ เอาเป็นจอดรถ เอสิมายกตัวอย่างสองอย่าง สองยก <laughs> ยกตัวอย่างการขับรถเกินที่ทางจราจรเขากำหนดเนาะจ้ะ อีกอันข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง การจอดรถเนาะ เอามาเว้าเรื่องอันการขับรถก่อน การขับรถมันก็สิมีบางจุดที่เขาสิมีกล้องแหมพี่น้อง มีกล้องจับ กล้องตรวจจับ บ้านเฮาก็มี เมืองไทยก็มีจ้า บ่อึด อยู่ไสก็มีคือกันทั่วโลกพุ้นละ เอว่านั่น แต่ว่าบัดนี้ของเดนมาร์กนี่ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราเป็นต้นไป เป็นต้นมานี่ละ เป็นต้นมานี่ละ 1 มกราเป็นต้นมา สมมุติว่าเอขับรถ เอขับรถ แล้วขับเกินกำหนด สมมุติว่าเขาให้ขับแค่ 60 เนาะจ้า ส่วนมากเขาสิจับแถวๆ หม่องใดที่มันเป็นทางเข้าเมืองเนาะ ทางเข้าเมืองต้องลดความเร็วลง เขาให้ขับได้ 60 บัดนี้เอไปขับไป 70 เอขับไป 70 เอถืกถ่ายรูป เขาสิมีรูปเลย แล้วก็มีกล้องขึ้นให้ว่าหม่องนี้เวลาเท่านี้ เจ้าขับรถไปหม่องนี้เวลาเท่านี้ เอเคยถืกมาแล้ว แล้วก็เอขับเกินเยอะมาก หม่องที่เอขับเกินน่ะ บัดนี้เขาให้ปรับ สมมุติว่าปกติเขาปรับแค่ 1,000 เดียว 1,000 โครนก็สิประมาณ 5,000 บาท ต่อหนึ่งค่าปรับ เอขับไป ถืกค่าปรับปีที่แล้วเนาะ สมมุติว่าเอถืกปีที่แล้วเนาะ เว้าให้ฟัง ปีที่แล้วนี่ยังเป็น 1,000 บาทอยู่ แต่ตั้งแต่ 1 มกราที่ผ่านมาเป็นต้นไป เขาสิปรับขึ้น 20 เปอร์เซ็นต์ คำว่า 20 เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เอา 1,000 ไปคูณ 20 เปอร์เซ็นต์เลยจ้า ก็สิได้เป็น 200 บวกกับ 1,000 ก็สิเป็น 1,200 พี่น้อง 1,200 โครน ก็สิเป็นเงินไทย 6,000 บาท พี่น้องจ๋า อย่างอื่นก็ปรับหมด ทุกอย่างปรับขึ้น 20 เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเอจอดรถถืกปรับ ตอนนี้เอจำบ่ได้ว่าถืกปรับเท่าใด เพราะว่าเอเคยถืกปรับอยู่ ก็คูณเข้าไปอีก 20 เปอร์เซ็นต์จากที่ถืกปรับอยู่แล้ว สมมุติว่าถืกปรับอยู่แล้ว 80 ก็คูณไป 8 2 16 ก็บวกไปอีก 160 ก็เป็น 960 เป็นค่าจอดรถกับที่แพงมาก เขาสิถืก เขาสิเอิ้นว่าหยังเนาะพี่น้องจ๋า เขาสิประมาณว่า เขาสิกำหนด สมมุติว่าเอสิไปธุระ เอสิไปจอดรถหม่องหั้นแซ่ไปเป็น 4-5 ชั่วโมงบ่ได้ บางหม่องเขาสิให้แค่จอดได้แค่เอาผู้โดยสารลงบ่เกิน 15 นาที แล้วก็มันเป็นคล้ายๆ กับว่าหม่องที่ว่าชั่วคราวแหม แล้วบางหม่องก็สามารถจอดได้ 1 ชั่วโมง บางหม่องก็จอดได้ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็แล้วแต่ เฮาก็เรียนรู้เอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มาเว้าสู่ฟัง ยกตัวอย่างให้ฟังซื่อๆ ว่าค่าปรับอะแพงมาก ค่าครองชีพก็ขึ้น ของก็บางอย่างก็ถูกอยู่พี่น้อง บางอย่างแนวกินแนวใช้นี่เขาเจ้ามี เขาเอิ้นว่าหยัง เขาเจ้ามีกฎหมายควบคุมพวกอาหาร เพราะฉะนั้นอาหารจะบ่ค่อยแพง แต่ว่าภาษีอาหารก็สิอยู่ที่ 25 เปอร์เซ็นต์คือเก่า ภาษีอาหารบ่ขึ้น เคยซื้อนมกระป๋องละ 7 โครน 9 โครน ก็ยังเป็น 7 โครน 9 โครนคือเก่า บ่ขึ้น ไข่ก็เป็นราคาเก่าบ่ขึ้น เนื้อก็ราคาเก่าบ่ขึ้น พวกเนื้อ พวกผัก พวกสัตว์ พวกอาหาร พวกแนวๆ หมู่นี้บ่ขึ้น แต่ว่าน้ำมันก็ขึ้น ขึ้นลงตาม เขาเอิ้นหยังล่ะ ตลาดโลกคือเก่า บ่มีปัญหาจ้ะ เรื่องหมู่นี้คือเขาก็ยังโอเคอยู่ แต่บัดนี้อันนี้มันเป็นของ เขาเอิ้นหยังล่ะ บ่แม่นตั้งแต่กฎจราจรพี่น้อง ค่าปรับอย่างอื่นก็ขึ้น ค่าปรับหลายๆ อย่างทุกอย่างนั่นล่ะ ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าค่าปรับอยู่นี่ อยู่นี่เขาเอิ้นว่า bøde บ่ เขาเอิ้น เอเอิ้นออกเสียงบ่ถูกดอกพี่น้อง ก็ขออภัยนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเอสิใช้คำว่าค่าปรับก็รู้กันว่าค่าปรับทุกอย่างทุกแนว ทุกอย่างทุกแนวเลยจ้ะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 หรือว่า ค.ศ. 2022 เป็นต้นมา กะปรับขึ้นทุกอย่าง 20% นี่ล่ะจ้า มาเว้าสู่ฟัง เพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกแนวเฮาก็ต้องเฮ็ดตามกฎระเบียบเขา คันเขาให้ขับหม่องนี้ให้ขับ 90 ก็ต้องขับ 90 อย่าขับ ขับหน่อยก็บ่ได้เด้พี่น้อง ถ้าหม่องเขาให้ขับ 90 ถ้ามีคนแจ้งไป ถ้ามีคนแจ้งไปว่ารถคันนี้ขับแค่ 50 หรือ 60 นี่ เฮ็ดให้รถติดนี่ กะมีอันนั้นได้อีกพี่น้อง กะมีการถูกปรับได้อีก เพราะว่าถนนเส้นบ้านเอนี่ตำรวจแล่นประจำ รถคันนั้นก็แล่นไวเกินไป เอขับอยู่ 90 ลาวต้องขับอยู่ประมาณ 100 110 120 พุ้นล่ะ แซงไปหว่างหนึ่งหั่นเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาบ่แจ้งเขาก็บ่เป็นหยังนะ เพราะว่ามันบ่มีกล้อง แต่ถ้าเจอกล้องถ่ายรูปแวบแดงๆ เข้าตานี่เด้อพี่น้อง แสงแฟลชเข้าตานี่ นั่นล่ะจ้า บอกเลยว่า Welcome to Denmark โลด <laughs> Welcome to Denmark <laughs> เพราะว่าประเทศเดนมาร์ก เขาเจ้าบ่มีคำว่านู่นนี่นั่นเด้ เมื่อกี้นี่มีรถเปิดไฟสูงใส่รถคันเมื่อกี้ที่ขับไวเนาะ เอบ่รู้คือกัน แต่ว่าก็หวังว่าลาวสิบ่ถูกปรับถูกหยังเนาะ ถ้าเขามีตำรวจมีหยังอยู่แถวๆ นี้ก็บ่แน่เด้ เพราะว่าขับเกินบ่ได้ดอกพี่น้อง กฎจราจรอยู่นี่เขาค่อนข้างจะเคร่ง เคร่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องเฮ็ดไปตามกฎเขา บ่แม่นอยากแล่นเท่าใดก็แล่นคือบ้านเฮาเด้ เฮ็ดบ่ได้เด้ ถ้าเข้าหมู่บ้านแล่นได้ 50 ถ้าเขาบอก 50 ก็ต้อง 50 ถ้า 70 ก็คือ 70 ก็ดีไปพี่น้อง แต่ว่าถ้าเขา ถ้าเขา มันก็สิมีกำหนดอยู่นะ บางหมู่บ้านก็สามารถแล่นได้อยู่ บางหมู่บ้านเขาให้แล่นได้อยู่ 60 แต่ปกติแล้วเขาก็สิขึ้นป้ายบอกว่า 60 แต่ปกติแล้ว ถ้ากฎจราจรจริงๆ ถ้าบ่มีป้ายตรงนั้นน่ะ หรือว่ามีแค่ป้ายทางเข้าเมืองซื่อๆ นั่น ถ้าหลังจากทางเข้าเมืองไปแล้วก็แล่นได้แค่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ อันนี้คือมาเว้าหยอๆ เล่นๆ หัวๆ ให้ฟังนะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะจ้ะเนาะ เอกะฝากเท่านี้ละพี่น้อง มันก็สิเป็นคลิปยาวเกินไป มาเว้าสู่ฟังอัปเดตการใช้รถใช้ถนนเนาะจ้ะเนาะ เป็นการปรับที่ขึ้นราคา แล้วก็เฮาก็ต้องระวังเอาพี่น้อง อันใดก็เฮ็ดตามเขาได้ก็เฮ็ดไปพี่น้องจ๋า อยู่เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามอะเนาะ นี่แหละจ้า เอกก็ฝากขอบคุณทุกคนเด้อจ้าเด้อที่มาเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ไปโดนๆ นะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า